เจ้าหญิงไดอาน่า สวัสดีตอนเช้า ฉันชื่อไดอาน่าเจ้าหญิงแห่งเวลอดีตสมาชิกราชวงศ์อังกฤษในช่วงชีวิตมนุษย์ของฉันเป็นภรรยาของชาวเอลแอลและเป็นมารดาของลูกสองคนเจ้าชายวิลเลียมและแฮร์รี่วันนี้ฉันมาที่นี่เพื่อเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับราชวงศ์ ฉันมีช่วงเวลาที่ยากลำบากและช่วงเวลามืดมนที่ไม่สามารถบรรยายได้มากมายระหว่างการแต่งงานกับชาวอินให้ฉันอึดอัดใจเพราะการควบคุมของควีนเอลิซาเบธที่สองและราชวงศ์ที่เหลือดังที่คุณทราบชีวิตของฉันจบลงอย่างกระทันหันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ความจริงก็คือการปรากฏตัวของฉันไม่สะดวกสำหรับราชวงศ์ในขณะที่พวกเขาพยายามซ่อนการกระทำสกปรกของตนไม่ให้เปิดเผยต่อสาธารณะ พวกเขาแสร้งทำเป็นว่าเป็นสมาชิกที่มีอารยธรรมของสถาบันกษัตริย์แต่ในความเป็นจริงพวกเขาไม่ใช่มนุษย์แต่เป็น Dark Outworlder ต้นกำเนิดของพวกเขามาจากอารยธรรม เรปทิเลียน สัตว์เลื้อยคลาน ที่ชอบนำมนุษย์มาสังเวยและกลืนกินพวกมนุษย์ฉันได้เห็นพิธีกรรมที่ทำกับมนุษย์โดยบังเอิญและหลังจากการสังเวยพวกเขาก็กินเนื้อมนุษย์หลังจากเหตุการณ์นั้นฉันอยากจะช่วยลูกๆและตัวฉันเองจากครอบครัวนี้ หลังจากการหย่าร้างฉันย้ายลูกๆจากอังกฤษไปยังอีกฟากหนึ่งของโลกทันทีไปยังสถานที่ที่ปลอดภัยซึ่งพวกเขายังคงใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและปรองดองอยู่ในปัจจุบันห่างไกลจากราชวงศ์พวกเขาโกรธฉันมากที่พรากลูกๆของฉันไปดังนั้นพวกเขาจึงตามฉันมาทันทีและฉันก็เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ในปารีสที่พวกเขาจงใจสร้างขึ้นมา ดวงใจที่รักของฉันคุณคือคนที่ทำให้ฉันมีพลังในการต่อสู้และทำงานการกุศลของฉันฉันรู้สึกซาบซึ้งอย่างยิ่งสำหรับความรักของคุณตลอดหลายปีที่ผ่านมาตอนที่ฉันกำลังเผชิญกับความวุ่นวายและความยากลำบากที่เกิดจากราชวงศ์ฉันอยู่ที่นั่นเสมอเพราะคนนอกไม่เคยยกเว้นในฐานะหนึ่งในนั้นพวกคุณบางคนยังคงคิดว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ขอโทษด้วยฉันทิ้งความเป็นจริงนี้ไว้ระหว่างเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ในปารีส ควีนเอลิซาเบธจะแทนที่ลูกๆของฉันด้วยมนุษย์ที่โคลนนิ่ง ที่มีหน้าตาคล้ายกับเจ้าชายวิลเลียมและแฮร์รี่วิลเลียมและแฮร์รี่ที่คุณเห็นในวันนี้ไม่ใช่ลูกของฉันทำไมคุณถึงคิดว่าวิลเลียมต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ที่รุนแรงขนาดนี้ก่อนที่เขาจะแต่งงานเขามีอายุมากขึ้นผมร่วงเกือบทั้งหมดและแม้แต่ใบหน้าก็อ้วนขึ้นด้วยวิลเลียมของฉันจริงๆจะดูอ่อนเยาว์และมีเสน่ห์แฮร์รี่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ครั้งใหญ่แต่เขายอมรับในหนังสือของเขาว่าเขาใช้ยาเสพติดเช่นกัญชาโคเคนและเห็ดวิเศษลูกชายจริงๆของฉันไม่ได้เสพยาเลยพวกเขาเป็นของฝ่ายแสงสว่าง สมเด็จพระราชินีที่สองไม่สามารถยอมรับความผิดของเธอได้แม้ว่าเธอจะต้องรับผิดชอบแต่เกิดอะไรขึ้นกับฉันทุกสิ่งที่คุณเห็นตอนนี้หรือได้ยินเกี่ยวกับราชวงศ์มันเป็นการแสดงที่มีสคริปต์หลังจากประสบการณ์กับฉันพระราชินีทรงตัดสินใจที่จะไม่นำใครก็ตามที่เป็นฝ่ายแสงสว่างหรือแม้แต่ใครก็ตามที่มี ดี เอ็น เอ ของมนุษย์เข้ามาอีกด้วย เกิดอะไรขึ้นกับเคทมิดเดิลตันราชวงศ์อังกฤษได้เผยแพร่รูปถ่ายของเธอเมื่อเร็วๆนี้สามรูปภาพหนึ่งได้รับการแก้ไขอย่างหนักอีกภาพหนึ่งเธอน่าจะอยู่ในรถโดยหันหน้าไปทางอื่นภาพสุดท้ายเธอเป็นผู้โดยสารในรถแต่หน้าของเธอใหญ่ขึ้นมากทั้งหมดภาพเหล่านี้ไม่ใช่รูปถ่ายใหม่ของเธอแม้แต่วิดีโอใหม่ของเคทที่เดินกับสามีจากตลาดเกษตรกรก็ไม่ใช่เรื่องใหม่เช่นกันวิดีโอนี้มีอายุประมาณหนึ่งปีแล้ว ราชวงศ์กล่าวว่าเคทมิดเดิลตันได้รับการผ่าตัดช่องท้องเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมและในระหว่างขั้นตอนนั้นแพทย์พบว่าเธอมีเนื้องอกพวกเขาพยายามเอาเนื้องอกออกซึ่งแพทย์ได้ช่วยเหลือแต่เธอไม่รอดจากการผ่าตัดและเสียชีวิตขณะนี้ราชวงศ์กำลังพยายามปกปิดและหาทางแก้ไขโดยแทนที่เธอด้วยคนอื่นที่คล้ายกัน เคทมิดเดิลตันแห่งแสงสว่างคือใคร เธอไม่ใช่แสงสว่างเคทเป็นฝ่ายมืดมนอยู่เสมอนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอจึงได้รับการยอมรับเข้าสู่ราชวงศ์เคทไม่มี ดี เอ็น เอ ของมนุษย์เชื้อสายครอบครัวของเธอ มาจาก ดี เอ็น เอ ของสัตว์เลื้อยคลานสายเลือดของเธอเริ่มต้นจากสัตว์เลื้อยคลานจริงๆเคทมิดเดิลทาวน์เชื่อฟังราชวงศ์และมีส่วนร่วมในการเสียสละและพิธีกรรมอันดำมืดของพวกเขา เมแกนมาร์เกลคือแมแกนแห่งแสงสว่างไม่สินะเธอก็เป็นฝ่ายมืดเหมือนกันและยังมี ดี เอ็น เอ ของสัตว์เลื้อยคลานอีกด้วยนี่คือข้อกำหนดในวันนี้หากคุณต้องการเข้าร่วมราชวงศ์เหตุใดแมแกนจึงย้ายออกจากราชวงศ์เพราะเธอไม่ได้รับการดูแลอย่างดีถึงแม้เธอจะผิวดำแต่นั่นไม่เพียงพอราชวงศ์ไม่ชอบเธอเพราะเธอไม่ใช่คนอังกฤษเธอเป็นนักแสดงและปัญหาหลักที่พวกเขามีกับแมแกนก็คือเชื้อชาติของเธอความจริงที่ว่าเธอไม่ใช่คนผิวขาว สมเด็จพระราชินีสิ้นพระชนม์ไปเมื่อ สองสาม ปีก่อนก่อนที่ราชวงศ์จะประกาศการสวรรคตของเธออย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวสามีเก่าของฉันก็จากไปแล้วเช่นกันร่างกายมนุษย์ของเขาไม่รอดจากมะเร็งเพื่อการดำรงชีพพวกเขาต้องการสารอาหารเฉพาะซึ่งพบได้ในมนุษย์เอดรีโนโครมเท่านั้นมีคนจำนวนมากจับตาดูพวกมันและมันก็กลายเป็นเรื่องยากมากสำหรับพวกเขาที่จะสานต่อความชั่วร้ายต่อไปพระเจ้าชาวที่สามซึ่งเพิ่งปรากฏตัวต่อสาธารณะไม่มีอยู่จริงเขามาแทนที่ซึ่งดูคล้ายกับเขา ราชวงศ์จะยังคงซ่อนความจริงที่แท้จริงไม่ให้เปิดเผยต่อสาธารณะต่อไปตามที่พวกเขาทำมาหลายปีแล้วหลังจาก การจากไปของฉันพวกเขาสูญเสียอิทธิพลและอำนาจเหนือชาวอังกฤษยุคแห่งความรุ่งโรจน์จอมปลอมกำลังจะสิ้นสุดลงพวกเขาจะถูกลงโทษสำหรับการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติทุกสิ่งที่เราทำในช่วงชีวิตทางกายภาพของเราจะถูกบันทึกไว้ในบันทึกแห่งชีวิตคุณจะหนีจากความรับผิดชอบต่อพฤติกรรมเชิงลบในความเป็นจริงในรูปแบบมิติที่สามหรือสูงกว่านั้นไม่ได้โปรดจำไว้เสมอว่าในการช่วยเหลือผู้อื่นมันเป็นความรับผิดชอบโดยตรงของคุณในฐานะ Light Being อย่าลืมว่าคุณเป็นใครและอย่าหมกมุ่นอยู่กับปัญหาของมนุษย์งานการกุศลของฉันทำให้ฉันมีความสุขและมีกำลังใจอย่างมากในการผ่านความทุกข์ยากในชีวิตประจำวันร่วมกับราชวงศ์ขอขอบคุณเอกอัครราชทูตกองกำลังแสงกาแล็กติกฉันส่งความรักและความปรารถนาดีของฉันไปยังทุกคน การเปลี่ยนแปลงกำลังมาถึงความเป็นจริงนี้และอย่ายอมแพ้ เจ้าหญิงไดอาน่าราชินีแห่งหัวใจ ถ่ายทอดโดยเอเรนาเวลาสเกส เอกอัครราชทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็